หนองจันกดไลค์กดไลค์กดไลค์กดได้จะไปได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้นะครับทางด้านสิงห์สองหาดแล้วจะแซงแล้วเทพบุตรหนองจันทร์นะครับตีได้ตีได้ตีไปตีได้ตีไปสิงห์สองหาดได้ยังไงตีได้
เอาขออนุญาตทีทุก นี่ครับ
เอาที่บ้าน
เอาของคนที่เลี้ยงมือเข้าไปก่อน คุณ
บ้านคนบ้านบ้าน
ลงไป
ออก
ออกมาเป็นทีเรียบร้อยครับท่านผู้ชมท่านผู้เกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับล่องน้ำแดงจากทางด้านอำเภอโพนพิสัยสร้างนางขาวแม่น้ำสิงห์สองหาดสิงห์สองหาดไม่หมดไม่ได้ขยี้กับเทพพระบุญหนองจันทร์ครับจากศรีไทยเทพบุญหนองจันทร์ศรีไทยชัยยะผู้กองไทยส้มเยาวชนลงไทยล่องน้ำน้ำเงินดูที่ว่าดูที่ว่าคืนลูกไปหนองจันทร์จะทำได้หรือไม่ได้
ไม่ได้มาเจอกับสิงห์สองหาดว่าสิงห์สองหาดเดินทางมาไกลจากเมืองอำเภอโพนพิสัยเมืองหนองคายมาเจอกับเทพบุตรหนองจันทร์ไล่บนไล่ไม่ขยี้กับหนาอยู่ขนาดนี้ดูว่าสิงห์สองหาดเริ่มจะขยับเริ่มลำมาอยู่นิดๆหรือจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
หนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่อย่างไรจะขึ้นมาดูสิงห์สองหาดเทพบุตรหนองจันทร์เทพบุตรหนองจันทร์กดไลค์กดไลค์กดไลค์กดได้จะไปได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้นะครับทางด้านสิงห์สองหาดแล้วจะแซงแล้วเทพบุตรหนองจันทร์นะครับตีได้ตีได้ตีไปตีได้ตีไปสิงห์สองหาดได้ยังไงตีได้
เอาขออนุญาตทีทุกทีสองหาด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 โอ้โห สองจันโอ้โหลงบางยองหนองจันไหลเข้า โอ้ยลงบางยองครับพี่น้องครับ
ไปครับไปครับ เดี๋ยวนะครับใกล้ๆแล้วครับ
โอ้ยเป็นน้ำเราแสงใช้ทรงเลือดเลยพระเจ้าได้เฉียวหัวลงครับโอ้ย
รอคอยครับรอคอยรอคอยรอครับ
ลมพัดออกก็มีลมพัดจอดก็มี
กู้ภัยช่วยเลยครับกู้ภัยครับน้ำลึกครับก่อนเรือไว้นะครับ ก่อนเรือไม่ต้องไหว้เขาฟังครับก่อนเรือไว้ก่อน ก่อนเรือไว้ก่อนครับ เป็นไงเรือกู้ภัยเขา เรือกู้ภัยครับ น้ำมันไหลน้ำมันไหล โอเคไม่ไม่ต้องไม่ต้องหนีจากเรือนะครับก่อนเรือไปก่อนมันเหนื่อยครับผีภัยว่ายไม่ถึงฝั่งแน่นอน